ก็เป็นเรื่องที่เราพบเห็นกันมาตลอดนะท่านผู้ชมนะอย่าบอกมันไม่มีมันก็มีมาตลอดอ่ะเห็นข่าวตลอดเรื่องคุณแม่ทิ้งลูกมั่งคลอดลูกมาแล้วเอาลูกไปทิ้งมั่งยัดใส่ส้วมมั่งอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็เป็นข่าวแบบนี้เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานนี้วันที่23กันยาเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยเขาพบทารกเพศหญิงแรกเกิดท่านผู้ชมนะครับถูกนำมาทิ้งไว้ในป่านะใกล้สนามกอล์ฟบริเวณซอยสุรินทวงศ์15ท่านผู้ชมสภาพของน้องเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วน้องก็ร้องด้วยนะครับนะประชาชนเลยไปพบเจอนะอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีของน้องนะที่น้องส่งเสียงร้องออกมาเขาก็ประสานเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลำผักชีมาตรวจสอบแล้วเนี่ยไล่กล้องวงจรปิดไปรอบๆเนี่ยก็ไปเจอผู้ต้องสงสัยอยู่คนหนึ่งคือน้องผู้หญิงอายุ 22 ปีมีลักษณะหิ้วถุงพลาสติกเนี่ยมาทิ้งเนี่ยตรงที่เกิดเหตุเนี่ยแหละก็คาดว่าจะเป็นคนนี้แหละก็เลยไปจัดการเอาตัวมาพอไปเอาตัวมาเสร็จเนี่ยเขาก็รับสารภาพว่าเขาเนี่ยเป็นคนเอาน้องมาทิ้งตรงนี้จริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยก็ได้เลิกลากับแฟนไปโดยไม่ทราบเลยว่าตลอด9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองตั้งครรภ์ส่วนที่บ้านเนี่ยก็ไม่ทราบเช่นกันว่าตัวเองตั้งครรภ์นะฮะกระทั่งในช่วงเที่ยงของเมื่อวานเนี่ยนะครับตัวเองเนี่ยรู้สึกปวดท้องคิดว่าตัวเองน่าจะปวดท้องหนักก็เลยไปเข้าห้องน้ำเบ่งไปเบ่งมาท่านผู้ชมนะอาจจะเบ่งหนักไปหน่อยลูกพรวดออกมาเลยด้วยความตกใจเนี่ยตัวเองก็เอาลูกใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ไปทิ้งไว้ในป่าหญ้าข้างทางก่อนจะหลบหนีไปเขาบอกว่าหนูไม่รู้จริงๆนะไม่รู้ว่าทารกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หนูคิดว่าเสียชีวิตไปแล้วก็เลยเอาใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งไว้ตรงนั้นเธอยืนยันว่าการที่ใช้ถุงพลาสติกใส่ลูกเอาไว้เนี่ยแล้วไปทิ้งเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าแต่ทำไปเพราะความตกใจเท่านั้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับแจ้งข้อกล่าวหาว่าพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะและทอดทิ้งเด็กนั้นไปพ้นเสียจากตนเองโดยทำให้เด็กนั้นปราศจากการดูแลนะครับจบข่าวท่านผู้ชมอันนี้เป็นความคิดเห็นผมส่วนตัวและหนูเอ้ยหนูจะบอกว่าหนูไม่รู้ภาษีภาษาไม่ใช่นะหนูอายุ22แล้วพี่เชื่อว่าหนูผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะแล้วนะหนูจะบอกหนูเลิกกับสามีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะแยะไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลที่หนูจะไปทิ้งลูกอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกหนูท้องมา9เดือนหนูจะไม่รู้เลยเหรอประจำเดือนมันไม่มา9เดือนเนี่ยจะไม่เฮฮะบ้างเหรอแล้วประมาณสัก 7-8 เดือนเนี่ยน้องๆจะดิ้นในท้องเนี่ยหนูรู้บ้างไหมลูกมีความรู้สึกบ้างไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะมีชีวิตอยู่หรือน้องจะเสียชีวิตแล้วหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาน้องไปห่อถุงพลาสติกแล้วก็ไปทิ้งข้างทางนี่มันชีวิตคนนะลูกนะเพราะฉะนั้นคำว่ามนุษย์มันสูงส่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเยอะแยะและอีกอย่างที่สำคัญเนี่ย เขาไม่ใช่คนอื่นเลยนะเขาเป็นลูกเรานะหลุดออกมาจากของของเราแท้ๆเรายังทำได้ขนาดนี้ผมอยากให้คุณรักลูกมากๆนะครับหมาแมวเนี่ยหมูหมากาไก่มันยังรักลูกมันเลยแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชายหน่อยไม่ใช่คุณจะเจ้าชู้เนี่ยนะเราไปสเปะสปะละลานเขานะไปเอาเขาจนท้องแล้วคุณก็ไม่รับผิดชอบอะไรเดี๋ยวสมัยนี้มีเยอะมีลูกจงรักลูกครับดูแลเขาให้ดีเพราะเขาเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยให้เขาใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วคุณก็จะมีความสุขตามเขาครับขอบคุณครับ